เกม
เก็บสิ
เกม
พี่หมดไป
โอ้ยอร่อยอร่อยเอออร่อยชิบหาย สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับพี่หนึ่งสุภาพบุรุษนะวันนี้เรามาเกมหมากฮอตเทพขั้นกันอีกเช่นเคยนะครับแม่รู้เหมือนว่าจะ ไม่รู้ใครหนุกหรือไม่หนุกก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆกูได้ตบคนดูอุมานสุด คุณอยากเล่นกี่เกมครับมันมี2เกม 3 เกม4เกม5เกม6เกม7เกมครับคุณจะเอากี่เกม
5 เกมครับ รอ5 เกม
5เกม
เพราะว่าหนึ่งในนั้นต้องชนะ
เอาวะเอาวะวันนี้คุณจะมาชนะผม1เกมหรอ สีน้ำตาลป่ะเดินก่อนเฮ้ยเดินก่อนอะเส้นมุก
แป๊บผมลองใช้ของเมื่อวานดู
มันบวกเวลาได้แค่3วินาทีนะเวลาหมดเท่ากับแพ้นะ ในโหมดทั่วไปมันบวกได้ประมาณ14วิ เอาวะอะไรอ่ะ
ให้เดินหน้าก่อน
ขอกินฟรีแล้วกันงั้นอ่ะกินฟรี
เฮ้ยไม่คุ้มดิพี่
เอาวะเฮ้ยรู้ดีว่ารู้ดีว่า
ได้แล้ว
กินฟรีก็ไม่ได้ เอาวะเอาวะ
ผมกินฟรีกลับไงพี่
ขอกินฟรีอีกตัวดิ ไม่ยอมกูกินฟรีเลยมึงอ่ะ <laughs> เอาวะเอาวะ
ของฟรีเหรอพี่
แม่วันนี้มันไม่โดนแลก2แลก3เฉยเลย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ฟรีกลับกิน เข้าฮอตดิอย่างงี้ โอ้พี่ไม่ไป23พี่ก็เข้าฮอตตั้งนานแล้ว
ขอกินฟรีอีกรอบดิ เฮ้ยอะไรกันนักกันหนาวะ
อะไรวะ
<laughs>
รอบนี้ไม่ได้จริงรอบนี้ไม่ได้จริง
เอาว่ะเอาว่ะ
บอกแล้วฮอต ตัว
สวยเพื่อนสวยให้ขอกินฟรีตัวเดียวนี้เหนียวชิบเป่งเลย เอาว่ะวันนี้มันมาเอาจริงว่ะ หนีวะ นี่
เขาเข้าฮอตฟรีโอ้โห
เต็ก เต็ก เข้าฮอตดีกว่าเพื่อความได้เปรียบ อุ้ย
เดี๋ยวผมเข้าฮอตกลับ
ต้องยอมเสียนะงั้นน่ะ จะเอาไงจะเอาไง ยอมว่ะ
โอ้โห
เอาจริงว่ะตัวนี้ เอาจริงว่ะ
เข้าฮอตโอ้
คุ้มว่ะ เข้าตัวนี้
เฮ้ยเมื่อวานผมไม่ได้เข้าฮอตไงวันนี้มีการพัฒนาเข้าฮอต
เอาว่ะเอาว่ะ เตะกินฟรีดิ เตะกินฟรี ตัวแรกดิวะ จะคุมหรือเปล่าวะเนี่ย
แรกผมเข้าฮอต
แมว ไปเว้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะผมกะจะล่อไอ้ตัวนั้นอ่ะ
เซนมุกแพ้แล้วเนี่ยโอ้
ไงใครแพ้ผมเหรอ
ได้ เสร็จแล้ว
อะไรวะโอ้โหสองอีกแล้วโดนเหมือนเดิม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาวะ
ขยับมา เอาเว้ย
เรียบร้อย <laughs> เกมแรกครับ
เฮ้ย ไปไงต่ออ่ะ
เกมแรกเราเก็บไม่ได้นะครับแต่มีความตึงกว่าเมื่อวานนะครับแต่ว่า
เก็บทีละครั้ง
จ้างมันเราพูดถึงปัจจุบัน นะฮะ แหม เรียบร้อย1 2 3 4เดี๋ยวมา 4ตัว
เป็นไรตาแรก
ใครดูผมอยู่ว่ามีคนดู1คนอ่ะ สวยเลย
ไม่รู้ผมไม่ได้ดู
คนดูไม่ได้เลยคุณเล่นอยู่เฮ้ยเดินดิเฮ้ย
ตามผมมั้ง
มันเปิดวิชาอะไรของมันวะเนี่ย เปิดสูตรอยู่เหรอเมื่อกี้
วิชามา
เปิด แลก2ไม่ได้แล้ววะเดี๋ยวเราเล่นเป็นหมากตันนะครับคนที่แลก2ไม่ได้เราจะเล่นหมากตัน เป็นหมากแลก2แลก3สำหรับคนไม่รู้ก็จะโดนแลก แต่วันนี้เราเล่นหมากตัน มีใช้แผ่นดอกบัว เงาวะ เอาเรื่องเอาเรื่อง
กับโดนสองแล้วพี่ผมมองทันตาเร็วตาเร็ว
เงาวะคิดหนักคิดหนัก โอเค ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรวะ ขยับ
ไม่มีไรมีไร
ไม่เห็นอะไร
ผมเดินมาดูเต็กแน่เลย แต่มาตรงนี้จะดูเห็นได้อยู่ เอาล่ะโอ้ แมว แลกที
พี่ขี้เหนียวเกิน
กิน อะไรอ่ะ
กินฟรีไหม
เอาเข้าฮอตฟรีนะเนี่ย อย่างนี้วะเฮ้ยมันเข้าฮอตผมฟรีปะเนี่ย ถ้าผมกินนี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บเป๊บปั๊บปุ๊บเป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเกมนี้ผมเสียเปรียบว่ะเฮ้ย เอาเรื่อง
มันเป็นการแรกพี่เข้าฮอตฟรีผมก็เข้าฮอตฟรี
ไหวป่าวะเนี่ย ไปแล้วแล้วกัน
ผมให้พี่สองเลยตัวเดียวพอ
อะไรอ่ะ ได้เปรียบทำให้ตัวเองเสียเปรียบทำไมวะเนี่ย สวยเพื่อน
ไงมันโล่งแล้วมันโล่งแล้วกำจัดทางไปก่อน
ว่า อยากเข้าห้องนั้นกูให้เข้าก็ได้แต่ผมขอฟรี2ตัวนะ เฮ้ย เอาวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอฟรีอีกตัวหนึ่งขอฟรีอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเอาเข้าฮอตไม่ได้เฉยเลยเราจะใจร้ายหน่อยนิดนึงนะครับเราจะเอาจริง ให้รู้ถึงความเทพของเรา นี่ห้ามเข้าฮอต
โอ้
ห้ามเข้าฮอต เข้าฮอตไม่ได้ครับจังหวะนี้เราเดินแค่ฮอตตัวเดียวเราก็ชนะแล้ว
ไม่น่าทำให้ตัวเองเสียเปรียบเลยเมื่อกี้ทำอะไร
เอา เอาวาง กินวะ ลอยลอยวะ เราก็เตะอีกทีหนึ่ง เราอย่าปล่อยไว้ครับเราต้องเอาจริง ชาวสมาชิกต้องเอาจริง เดินมา13เลยจะได้จบๆป่ะโอ้โห เดี๋ยว
ไม่ผมอยากเห็นภาพที่สวยงามไป
กิน เล่นด้วยทำไง
ไป
ต้องรอครับสามารถสร้างห้องได้ครับเมื่อกี้เกือบชนะพี่เหมือนกันนะ หมักตันอะ แต่เองแค่ให้พี่กิน2ทำไมก็ไม่รู้ เรื่องวะ
โอ้เลี้ยงโคตรเท่ครับ
เอาวะ <laughs> มาไปศึกษามาไปเล่นแผนสามเหลี่ยมมาเหรอ เตะเว้ย เอาวะ ไปเว้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ เฮ้ยของจริงว่ะ ของจริง เดี๋ยว
เฮ้ยแต่เขามา สอง อะไรไม่
เฮ้ยอะไรอ่ะ แลกทิ้งเลยเดินไม่ได้ออก มันต้องเดินสักตัวดิวะทางนั้นเราได้เปรียบแล้ว อ้าวชิปเราติดไม่ได้นี่วะ บ้าเอ้ย งั้นเรามานี่ อ้าวเขาทำอะไรของเขาเนี่ย เดินปะ
ผมทำอะไรผิดพลาดอ่ะ
คุณหมดตัวเดินแล้วตอนนี้คุณจะเดินไปไหน ก็นะ
ไม่เดิน
คุณนายผมเข้าฮอตใครที่ได้เล่นกับผมแล้ว
อะไรครับ
ถ้าแพ้นะครับขออย่างเดียวกดไลค์แค่นั้นเองครับใครแพ้กดไลค์
แพ้กดไลค์
แล้วก็
กดไลค์แต่อยากกดติดตาม
ติดตามไปแล้วดิกลับมาที่โรงเรียนแบกเกือบหมดเลยเหรออ๋อโหใช้โทรศัพท์ทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องรีบเข้าฮอตก็ได้พี่
ติด เฮ้ยเอาว่าของจริงว่ะตัวนี้ เดี๋ยวนะ หนึ่ง ปั๊บกินนี้ปุ๊บปั๊บ มันกินนี่มาตกปั๊บตกปุ๊บ
ไปกิน
ได้อยู่ปะได้ปะกูคิดถูกปะเนี่ย กิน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  สวย
เราได้อะไร
กินดิ บอกให้กินก็กินดิวะ กิน กิน ลองนะ เฮ้ยมึงอย่ายกทองขาว
ขาวนี่หว่า
มึงอย่ายกทองขาวมึงกินมึงกิน
ขาว ไม่กินผมไม่
กินให้ผมได้โชว์แอกมาเฮ้ยกินดิ
กิน ไม่กิน
กิน
ไม่เก็บสิ
กิน
นี่หมดตี
โอ้ยอร่อยอร่อยเออ อร่อยชิบหายเอ้
อะไรอ่ะ
ย อะไร โอ้ยชนะไปแล้ว3-0ครับตอนนี้ฮะ แหมแต่ไม่เป็นไรเขา ไม่ผิดที่เขาพูดเขาบอกว่าจะเอาชนะผม1เกม ให้ได้นะครับภายใน5เกมนี้ ดูว่าเขาจะทำได้หรือไม่ครับ ตีว เฮ้ยเอาว่ะ ได้อยู่มั้ง
เขาไม่เห็นใช่ไหม
โอ้ย ก็ไม่เห็นว่ะ ไหนล่ะ กินดิครับ
ไม่อยากกินอ่ะพี่
ไม่อยากกิน เนี่ย
มันไม่อยากกิน
ไปศึกษามารู้ด้วยว่าผมเห็นกิน3นะครับ คุณรู้ได้ไงว่าผมรู้อ่ะ
เมื่อวานกินแค่2วันนี้กิน3เลยเหรอพี่
เมื่อวานก็กิน3แต่นี่คุณยังแลกฮอตผมได้ไงเนี่ยคุณฆ่าผมดิคุณเดิน7ดิเนี่ย เอาคุณไม่เดิน7ล่ะ คุณรอดละ ไปดู ฮอตเกือบตาย
เขาบอกอย่าฟังศัตรู
เอาวะ ดื้อด้วยนะดื้อซะด้วยนะ เฮ้ยอะไรของเขาเนี่ย ถ้าผมโดนกินฮอตไปผมก็ ชนะอยู่ดีแหละแต่ฮอตผมจะตายไง
ไปคาดหวังเกมหน้าดีกว่า
ฮอตผมจะตายผมจะได้มีโอกาส
เกมหน้าผมเอา
เฮ้ยเอาว่า กูไม่มึงกินอ่ะเอาดิกูไม่มึงกิน 1 2 3 4 5 6โอ้ยผม6ตัวเลยเดินมา12เลยเดินมา12เลย
พี่ไม่ได้อะ
เดี๋ยวมา <laughs> หมากเหลือ6ตัวครับเขากินผมได้แค่2 ตัวครับ
เกมนี้ผมต้องเอาจริงแล้ว อ่อนให้ไม่ได้แล้ว
<laughs> เอาวะอ่อนให้ไหมนะ
ผมไม่ได้เอา
เอาวะ มา4เกมแล้วนะ
ผมบอกเอาชนะเกมเดียวพอ
เอาวะเอาวะเกมโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ แผนสามเหลี่ยมแล้ววะอ๋อไม่ใช่ มันเล่นแผนอะไรของมันเนี่ย เฮ้ยเป็นตาแปดมั้งเนี่ย ไงวะ เฮ้ยโอ้
อะไรอ่ะ
อะไร
โดนแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ผมคิดอยู่
เฮ้ยเดินดิโอ้มันเดินในตัวเดียวครับ จริงหน่อยเอาจริงหน่อยเอาจริงหน่อย
มันไม่ได้แล้วพี่พลาดตอนต้นเกมแล้ว
เงาวะพาต้นเกมฮอดิวะ เซ็งวะ จ้างสามไม่ได้วะ เดินมาเดโอ้ลีลาว่ะคุณดูผมล้อเนี่ย เซนมุก วันนี้คุณแพ้หรือยังคุณยอมแพ้หรือยังอ่ะ ยัง
ผมใจดีผมใจดีไงผมให้กินสามตัว
ให้กินตัว กูกินตัวเดียว กิน
กินสามตัวเมื่อกี้ชุบชุบชุบโอ้โห
ดูไม่เอาไม่เอา
ให้สองตัวผมให้
กินตัวเดียวเอาไหนวะมันกินไม่ได้แล้ว เอาวะ เอาเรื่องวะ ผมไม่เดินฮอตนะ ไม่ ไปไม่ได้
อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
1 2 3 4 5 6โอ้ย7ตัวเลยเนี่ยเองได้กินปีอยู่ตัวเดียวเนี่ย โอ้ เสร็จ เย
ซื้อลากอีกแล้ว
้โอ้
ยอมแพ้ทำไมอ่ะโอ้โห ตีมือตัวเองละ
เกมอะ นักตบที่หนึ่งโอ้มึงไปเปลี่ยนชื่อมาเลยเนี่ย
แม่ฝึกวิชาผม
วิชาคือไปเปลี่ยนชื่อใครแพ้กดไลค์นะใครแพ้กดไลค์นะเฮ้ย ใครแพ้
ชนะกด dislike
ชนะนี่
สามตัวเรียงอ่ะเขาบอกให้เล่นสูตรสามตัวเรียงอ่ะ
ชนะอยากได้อะไรบอกได้เลย ผมไม่มีวันละวันเนี้ยไม่วัน <laughs> เอา เอาวะ แผ่นสามเหลี่ยมวะมาสามเหลี่ยมเหมือนกันวะมาดิ
ขยับตัวนั้นก่อน ไม่ได้เก็บหมด
เอาวะเซียนเซียน เอาวะเซียนวะ เซียนนักกูเตกแม่งแล้วแล้วกัน เต็ก ตรงแรกวะ
ไม่ให้กิน ให้ตัวเดียวพอแม่ผมให้สองตัว
ไม่ได้อยู่ดีวะ กลัวมันแลกจังเลยวะ เดินได้วะ เฮ้ย ผิดแผน เฮ้ยนี่เหลี่ยมว่ะ
เอ้ยพลาดแล้ว พี่พลาดแล้วพี่พลาดแล้ว
ผ่านลายผ่านลายมาวะ แหม คนเราผ่านจากการศึกษานี่เก่งขนาดนี้เลยเนี่ย แค่ไปเรียนรู้เพิ่มมานิดนึงแค่เปลี่ยนชื่อ
เข้าสองไหม
เข้าสอง ไม่เข้าอ่ะ เข้าทันหรือเปล่า คุณจะเข้าฮอตทันหรือเปล่าถามแค่นี้ เขาจะ
มันย้อนกลับได้ไหม
อะไรอ่ะ โอ้
เกมมีย้อนกลับไหม
คำนวณมันหมดแล้วเอาได้มาได้ เอาวะ เตะกินฟรี นี่ครับเขาเรียกว่าการเตะกินฟรี เดินแบบนี้เตะกินฟรี เฮ้ยหรือมันจะเข้าฮอตได้วะเนี่ย เอาแล้วนะมาเดี๋ยวดูก่อน มันจะทำยังไง
ลองดูว่าพี่จะไปทางไหนก่อน
เอาวะ เองอะไรต้องดูเองตอนเนี้ยไม่ดูพีแล้ว เอาเรื่องเอาเรื่อง อันนี้มันใจเย็นวะเราต้องใจเย็นหน่อย โอเคอันนี้เรายอมให้เขาฮอตก็ได้ เราเป็นคนใจดีอยู่แล้วเรายอมให้เขาฮอตนิดนึงก็ได้ นะครับ ยอม อันนี้
อะไรอ่ะ
อุตส่าห์ยอมไม่เข้าฮอตเนี่ยมึงจะเข้าไหมเนี่ยหรือเข้าไม่ได้วะ
ไม่ได้เข้าละโดนกินสามก่อน
เข้าไม่ได้วะ
เอ้ยพี่ขยับไปเบอร์9หน่อยอย่าขยับมาเบอร์18
เบอร์ 9ไหนวะ
เบอร์9อ่ะตรงหน้าพี่เลย
ดูดิมันจะทำไงดูดิ
ห้ามพี่เดี๋ยวผมไอ้นี่พี่ห้ามขยับมาตรงนั้นนะ พี่ขยับไอตัวฮอตสองตัวหน่อย
<laughs> ตาเองเดินอ่ะไม่ใช่ตาพี่เดินโดอะไรเนี่ย มันก็เดินไปดิ
เดินเดินไงอ่ะเดินไงอ่ะพี่
<laughs> เอาวะ
ผมขอกินไอ้นี่หน่อยพี่ขยับมาตรง8หน่อย
ตาเองเดินนะไม่ใช่ตาพี่เดินนะเด้ โอ
ตาเดินอีกละเฮ้ย
้ ตาเดิน <laughs> เอาวะ เย่โอ้ยโอ้ย เป็นฮอตมันสามารถแลกได้ง่ายกว่าเป็นหมาก
แปลว่าผมขาดกันป้องกันสินะ
เองน่าจะต้องให้พี่เข้าฮอตยากกว่านี้วะพี่เข้าฮอตง่ายไปเปล่า เฮ้ยมันเอาวะอ้าว เตกดิวะ
ป้องกันผมมันพังแล้วไม่เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่
อะไร
เปิดมา
เอาเรื่องวะ ไปไป เฮ้ยอะไรอ่ะ ตัวไหนดีวะ ตัวนี้กันไป
เอ้า โดนอีกแล้วภาพเดิม
ครับเลย
ไม่น่าเลยไม่น่า
เอาวะไปไม่มา
สอนเทคนิคให้เก็บสองหน่อยผมยังไม่เคยเก็บสอง
เก็บสอง มันต้องเดินซ้อนแบบนี้แบบ3ตัวแบบนี้เห็นไหมเห็นพี่เดินไหม มันต้องแลกก่อนอ่ะ มาละเข้าฮอต เตะกินฟรี เตะ
ปล่อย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 เด็กกินฟรีไป
เอาไหมกูกินฟรีเฉยอะไรเนี่ย ไม่แลกล่ะกิน26คุณก็กินผมคืนไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ไม่รู้ เฮ้ยผมนึกว่าไอ้เบอร์25เข้าฮอตแล้วอ่ะ
โอ้ย ยังเข้าฮอตเข้าฮอต เข้าแล้วตอนเนี้ย กินฟรีกินฟรี ไม่ให้เข้าหรอวะวันนี้กูไม่ให้มึงเข้าฮอตหรอก กูโหดกูโหด โอ เค ให้มันดิ้นให้มันดิ้น
เกม3-2เกม 3-2 เกมนี้ไม่นับ
เขียนไว้
เกมนี้ไม่นับ
ให้กินฮอตให้กินฮอต
พี่ขยับเบอร์19หน่อย
ให้กินฮอต
พี่ขยับเบอร์19เฮ้ยขยับมาทำไมตรงนี้
<laughs>
ให้ขยับไปที่อื่น
เนี่ยก็ให้กินฮอตเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้
ไม่คุ้มอ่ะ
เขาอุตส่าห์ชมเลยว่าเบี้ยกินฮอต
คุ้มอ่ะแพ้ เลย
เบี้ยกินฮอตนี่มันเป็นโอกาสที่ ยากมากนะก่อนจะได้กินอ่ะ
เขาบอกว่าให้เดิน3ตัวนะผมก็จะเดิน3
เอาวะ
เขาบอก
เอาวะ ยอดสุดยอดสุดยอด เก่งเก่งเก่ง
นี่ 3ตัว
ไม่ได้วะไปดีกว่า กลัวกลัวกลัว เอาวะเอาวะ ไปละกิน
โอ้โห
คุณเดินมาตรง 5 ได้เนี่ยเดินมาตรง5ดิ
เล็กกว่าเดิม
เดินดู1มา5
เล็กกว่าเดิมฮะ
กดจาก1มา5
โอเค
เนอะ
โอ้โหโคตรใจดีให้กิน
แต่ผมก็ได้แค่นั้นแหละวะ เพราะว่าพี่ก็ยังไหวอยู่ ไหว เท่ากับเมื่อกี้คือ4แลก2แต่พี่ไม่มี พี่ไม่ได้เข้าฮอต เอาเรื่องว่ะ โอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยมันเอาจริงว่ะ ตื่นดิวะรออะไร
ไม่รีบเข้าฮอตหรอ
<laughs> ไม่เอาคนเราอย่ารีบดิต้องดูจังหวะ ไม่อะไรอ่ะ ใจร้ายหน่อยละกัน เพื่อให้มันได้ฝึกฝนตอนผม1-1 RV กับมัน มันก็จะร้ายกับผมเพราะฉะนั้นโดนกู โดน <laughs>
พี่ขยับเบอร์20หน่อยขยับเบอร์10เบอร์22อ่ะ
สองกูก็แพ้ดิ โอ้โห
น่ะเชื่อผมขยับ ตัวเดียว
<laughs> ไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่เชื่อมึง
ขยับตัวเดียว
โอเค เดินมาเดินมา
เมื่อกี้ผมกะจะให้กินต่อเลยนะถ้าเกิดพี่ขยับไอ้เบอร์22เนี่ย
ผมไม่กินสองหรอกครับผมจะกินทำไมสองอ่ะผมได้กินตั้งเยอะดูดิ ดูดิ <laughs> อร่อยอร่อย อร่อย อร่อย
กินสามคุ้มกว่าพี่
แหมอย่าลองครับเซนมุก คุณก็โหดแล้วแต่ว่าผมมันเซียนกว่าไงเรียกผมได้ยังเซียนหนึ่งอ่ะ